สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่ก ธนาธรลั่น ฟื้นประเทศหลังโควิด ต้องทุบระบบราชการไทย สำหรับพวกเราแล้ว การเมืองท้องถิ่นกับการเมืองระดับชาติ สำคัญไม่แพ้กันเลย นับเป็นคีย์เวิร์ดของแม่ทัพเอก นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า ที่ถูกเปรียบเป็นฝาแฝดอินจันพรรคก้าวไกล มีทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นหัวหน้าพรรค ต้องการสื่อถึงความมุ่งมั่น ยกระดับมาตรฐาน การบริหารการเมืองท้องถิ่น คู่ขนาน และเชื่อมกับการเมืองระดับชาติโดยระหว่างนี้ ตลอนทัวร์ช่วยผู้สมัครนายกอบต.และผู้สมัครอบต.สองร้อยสิบ ทีมในนามคณะก้าวหน้า เพิ่งลงพื้นที่ภาคอีสานสองสัปดาห์เต็ม ก่อนยกทัพไปช่วยทีมก้าวหน้า พื้นที่ภาคกลาง ภาคเหนือ เป็นลำดับ เป้าหมายต้องการชนะในพื้นที่ที่หลากหลาย อาทิ พื้นที่เมือง พื้นที่อุตสาหกรรม เกษตรกรรม เพื่อโจทย์ที่หลากหลาย และท้าทายยิ่งขึ้นในการแก้โจทย์ สะสางปัญหาให้สะเด็ดน้ำ ชาวบ้านในพื้นที่นั้นๆ จะได้ประโยชน์สูงสุด เป็นตามวัตถุประสงค์ คือ หนึ่ง ทำให้ประเทศนี้มันดีกว่านี้ได้ ทำให้ประชาชนมีความหวังเลือกตั้งปี หกสอง พรรคอนาคตใหม่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนระดับที่น่าพอใจ แต่เป็นฝ่ายค้านไม่ได้บริหาร ไม่ได้แสดงฝีมือ เลือกตั้งอบจ.ปี หกสาม ไม่ได้นายกอบจ.ได้เฉพาะสมาชิกอบจ.ยี่สิบ จังหวัดพอถึงจังหวะที่ประชาชนไว้วางใจให้ทำงานฝ่ายบริหารครั้งแรกในระดับเทศบาล เราได้นายกเทศมนตรีนามคณะก้าวหน้า สิบหก ทีม นับตั้งแต่ทำงานการเมืองมา สาม ปี เมื่อ สาม สัปดาห์ที่ผ่านมา ผมได้แถลงผลงาน หก เดือน ซึ่งน่าพอใจในหลายเรื่อง ทำให้ประชาชนมีความหวัง เห็นสังคมที่ดีขึ้นกว่านี้ได้ ประเทศไทยดีกว่านี้ได้ สอง การกระจายอำนาจผ่านการทำงานการเมืองในท้องถิ่น เอาอำนาจและงบประมาณกลับคืนให้ท้องถิ่น และ สาม ต้องการลบคำสบประมาทว่าเราบริหารไม่เป็น ผมทำธุรกิจไม่แพ้ใคร นำบริษัทไปสร้างฐานการผลิต เจ็ด ประเทศทั่วโลก บริหารทั้งคนญี่ปุ่น ฝรั่ง เรื่องการบริหารเชื่อมั่น ถ้าได้โอกาสก็ทำได้ดีไม่แพ้ใคร ดังนั้นการทำงานการเมืองในระดับท้องถิ่น ขอลบคำสบประมาทให้ได้ อาทิ โมเดลอาจสามารถ พื้นที่เทศบาลตำบลอาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด ได้พลิกฟื้นจากดำเป็นขาว ภายใน เก้าสิบเก้า วัน นับจากเทศบาลคณะก้าวหน้าเข้ามาบริหารจัดการ น้ำประปาดื่มได้ ภายใต้มาตรฐานทุกขั้นตอนในการผลิต ประชาชนดื่มได้อย่างอุ่นใจ เพราะเปิดดูรายงานคุณภาพน้ำได้ตลอดเวลา และอีกไม่กี่วันกรมอนามัยกำลังออกใบรับรอง นับจากนี้อีก แปด เดือน เราจะนำเทคโนโลยีดิจิทัลเซ็นเซอร์ ไอ โอ ที ตรวจวัดคุณภาพน้ำอัตโนมัติ ติดสมาร์ทมิเตอร์ทุกหลังคาเรือน ติดมาตรวัดความดันอัจฉริยะตามแนวท่อน้ำ เพื่อยกระดับบริการน้ำประปา อำนวยความสะดวกในการชำระค่าน้ำของประชาชน และดูความดันของน้ำในท่อ ความดันตก แสดงว่าท่อรั่ว รวมถึงการเปิดฟองดู แอปพลิเคชัน รับเรื่องร้องเรียนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อเทศบาลแก้ปัญหาได้ทันท่วงที เทศบาลก้าวหน้า สิบหก แห่ง ติดตั้งระบบนี้ทั้งหมด ซึ่งช่วยแก้ปัญหาให้ประชาชนได้ทันท่วงที ค่าเฉลี่ย เก้ากว่าชั่วโมง ตั้งแต่ร้องเรียนจนแก้ปัญหาจบขณะเดียวกันยังปรับโฉมเว็บไซต์เทศบาลอาจสามารถ จากที่ดูหน้าตาเจ้ายศเจ้าอย่าง ไม่มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน รกรุงรัง ให้เป็นเว็บไซต์เรียบง่าย ข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวข้องกับประชาชน ค้นหาข้อมูลสะดวก ดูการใช้งบประมาณทุกบาททุกสตางค์ของเทศบาลได้ในแต่ละปี ซึ่งจะปรับใช้กับเทศบาลอื่นๆต่อไป ต่อไปคือระบบ e-service และระบบ e-government ของเทศบาลอาจสามารถที่เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จภายในสิ้นปี หกสี่ ก็สามารถเสียภาษีต่างๆ จ่ายค่าน้ำ กรอกแบบฟอร์มต่างๆผ่านออนไลน์ทั้งหมดนายธนาธรยังบอกด้วยความภาคภูมิใจถึงความสำเร็จของแต่ละเทศบาลคณะก้าวหน้าทั้ง สิบหก แห่ง อาทิการเปิดพื้นที่ท่องเที่ยวชุมชนเชิงอนุรักษ์ จังหวัดลำพูน ยกระดับสวนสาธารณะให้มีชีวิตชีวา เปลี่ยนขยะเป็นกองทุนฌาปนกิจ จังหวัดอุดรธานี รวมถึงการยกระดับโรงเรียนเทศบาลด่านสำโรง จังหวัดสมุทรปราการ ให้มีหลักสูตรเทคโนโลยี เป็นทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เปิดเทอมเดือนพฤษภาคม หกห้า ระดับ ป สี่ ถึง ป หก ได้เรียนแน่ อาทิ หลักสูตรเทคโนโลยีการพิมพ์สามมิติ โคดดิ้ง ถึงบอกตลอดว่าประเทศไทยดีกว่านี้ได้ ผมเชื่อแบบนั้นจริงๆ ขอให้เวลาหมุนอีกรอบได้มีนายก อบจ.ทีมก้าวหน้า มีนายกเทศมนตรี นายกอบต.เราก็ได้คลังความรู้ สภาพบริบทคล้ายกัน การจัดซื้อจัดจ้างที่ถูกที่สุด ก็ให้นายกท้องถิ่น แต่ละที่ได้คุยกัน เพื่อต่อยอดซึ่งกันและกัน ผลักดันการพัฒนาให้รวดเร็วขึ้น และเมื่อเลือกตั้งท้องถิ่นอีกสองรอบ ท้องถิ่นจะเปลี่ยนเป็นมาตรฐานท้องถิ่นของคณะก้าวหน้า เป็นมาตรฐานให้คนอื่นเดินตามท้องถิ่นแข่งกันทำงาน ประชาชนก็เห็นการเปลี่ยนแปลง กลับมาสนใจการเมืองท้องถิ่น เมื่อประชาธิปไตยท้องถิ่นเข้มแข็ง ประชาธิปไตยระดับชาติก็เข้มแข็ง ทีมก้าวหน้าก็เป็นศูนย์กลาง สามารถปรับให้เข้ากับการเมืองระดับชาติได้ หากพบปัญหาท้องถิ่นแต่ละพื้นที่รูปแบบเดียวกัน ต้องให้ระดับชาติจัดการ นับเป็นความสวยงามของคณะก้าวหน้า พรรคก้าวไกลที่เดินแบบนี้ นายธนาธรยังขยับมุมมองส่วนตัวถึงเพื่อนร่วมอุดมการณ์อย่างพรรคก้าวไกลว่าพร้อมเลือกตั้งทุกเมื่อไม่ว่าจะมีในปี หกห้า หรือปี หกหก กติกาใหม่บัตรเลือกตั้งสองใบก็ไม่ได้ทำให้เพื่อนเราหวั่นไหวเชื่อมั่นประชาชนเห็นความตั้งใจทำงานของก้าวไกลดูจากผลนิด้าโพลตลอดปีพบว่าก้าวไกลและคุณพิธาได้รับเสียงตอบรับไปในทิศทางที่ดีขึ้นตลอดเพิ่มขึ้นไตรมาสละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขอย้ำว่าเป็นนิด้าโพลไม่ใช่โพลของเราก้าวไกลคงต้องใช้เวลาสำหรับผมต้องปี เจ็ดสิบ ไม่ใช่ปี หกหก เพราะเลือกตั้งปี เจ็ดสิบ ตั้งเป้าเป็นพรรคอันดับหนึ่งของประเทศ การปรับทัพใหญ่ของพรรคเพื่อไทย นายธนาธรมองว่าทุกพรรคเป็นคู่แข่งกันอยู่แล้ว ซึ่งต้องเอาชนะใจประชาชน ผ่านนโยบาย ผ่านการทุ่มเททำงานอย่างหนัก ให้ประชาชนเห็นว่าเป็นคนจริงใจ ไม่ใช่กะล่อนไปมา ฉะนั้นเป็นสิ่งที่ดีมาก ที่พรรคเพื่อไทยปรับตัว ในแง่การอัดฉีดการแข่งขันเข้าสู่ระบบทุกพรรคการเมืองและพรรคก้าวไกลก็ต้องหันกลับมาพินิจพิเคราะห์ทบทวนตัวเองทั้งบทบาทนโยบายเหมือนการเกิดขึ้นของพรรคอนาคตใหม่หลายพรรคก็ต้องกลับมาพินิจตัวเองเพราะมันเกิดการอัดฉีดการแข่งขันเข้าระบบยิ่งมีการแข่งขันกันมากประชาชนยิ่งได้ประโยชน์ขอให้แข่งกันอย่างแฟร์ไม่ใช่อำนาจรัฐและเงิน ภายใต้โจทย์ประเทศไทยเดิมเลือกตั้งปี หกสอง มี หนึ่ง ความเหลื่อมล้ำ สอง ความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยบนเวทีโลก และ สาม ประชาธิปไตยจะเอาอย่างไรกับอำนาจในประเทศนี้เป็นของใคร ปฏิรูปกองทัพ องค์กรอิสระ กระบวนการยุติธรรมอย่างไรเกือบ สี่ ปีผ่านไป สาม โจทย์ใหญ่ยังเหมือนเดิม และยังหนักกว่าเดิมด้วย แต่มีความท้าทายใหม่เข้ามาอีก สาม โจทย์ใหญ่ ขอตั้งโจทย์ไว้ก่อน และวิธีแก้ไขค่อยมาว่ากัน คือ หนึ่ง ลองโควิด ซึ่งยังอยู่กับเรานานแน่ สอง หนี้สาธารณะ ขยับเป็นเพดาน เจ็ดสิบ ของ จี ดี พี ปัญหาวินัยการคลัง ซึ่งเพิ่งเกิดขึ้นในรอบ สี่ ปีนี้ จะจัดการอย่างไร ความจริงต้องอัดฉีดเพิ่มเข้าไปอีก เพื่อหยุดลงลึกไปกว่านี้ และ สาม การปฏิรูปสถาบัน ซึ่งปี หกสอง มีร่องรอยพูดถึงบ้าง พอถึงปี หกหก ชัดเจนมาก นโยบายของทุกพรรคการเมืองในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ต้องแก้ไข หก โจทย์นี้ เท่าที่ดูนโยบายของพรรคก้าวไกล นโยบายในส่วนประชาธิปไตยไม่ต้องไปเพิ่มหรือลดอะไร ค่อนข้างสมบูรณ์แบบ ทั้งการปฏิรูปกองทัพ การเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญปี หกสิบ นโยบายลดความเหลื่อมล้ำ ต้องยกเลิกสิทธิพิเศษ บี โอ ไอ ยกเลิกกฎระเบียบปกป้องทุนผูกขาดทั้งหมด ต้องเปลี่ยนบทบาทกลุ่มทุนใหญ่ โดยรัฐสนับสนุนให้มีนวัตกรรมเข้มแข็งขึ้นไปซัดกับโลก ถึงลดความเหลื่อมล้ำได้ ทุนใหญ่ต้องเป็นเรือธงบริษัทไทย เอาส่วนแบ่งตลาดโลกมา รวมถึงสวัสดิการทางสังคมต้องทำให้ดีกว่านี้ ซึ่งสามารถทำได้ทันที เช่น สวัสดิการเด็ก หนึ่งถึงหก ปีถ้วนหน้า นี่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนทัศน์ความเหลื่อมล้ำ กระบวนทัศน์ประเทศไทยจะก้าวต่อไปอย่างไร เหลือทางเดียวคือ ทุบระบบราชการไทย ปลดปล่อยศักยภาพของต่างจังหวัดออกมา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ